ร่วมผจญภัยโดย เอวิสเรนนาคารับรถทุกสนามบินทั่วประเทศไทย ช่วงเที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงกับโตโยต้า
เย็นได้ใจเลยครับผม แล้วก็ ที่พัก ขบวนคาราวานสนุกมากครับ
แต่บรรยากาศดีมากเลยพอมาตอนแรกคิดว่ามันต้องแบบมีกลิ่นถ่านหินอะไรตามความรู้สึกของคนกรุงเทพอะนะคะ แต่พอมาแล้วมันตรงกันข้ามเลย มันดีมากบรรยากาศดีมาก จากที่ไม่เคยคิดว่าจะแวะกลับคิดว่าถ้าคราวหน้าผ่านมาเชียงใหม่ ก็ต้องแวะที่นี่ก่อน
ตอนนี้เราอยู่กันที่เหมืองแม่เมาะค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราเดินทางมาตรงกับช่วงงานเทศกาลแม่เมาะพอดีเลยค่ะ คราวนี้นะคะจัดในวันที่ 17 และ 18 ธันวาคมปีพุทธศักราช 2554 นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้มีงานเปิดตัวไปแล้วอย่างอลังการและยิ่งใหญ่มากทีเดียวค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ อีกสักครู่จะมีการแข่งจักรยานภูเขา ขี่กันขึ้นไปถึงบริเวณด้านบนของทุ่งบัวตองเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมอีกมากมายนะคะ มีซุ้ม ทำกิจกรรมเยอะแยะทีเดียวค่ะ มีลานสำหรับจัดนิทรรศการงานวัดนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีกิจกรรมการแข่งกีฬาต่างๆของเหล่าดาราอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ติ๊กจะพาคุณผู้ชมเข้าไปภายในพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยจะมีการฉายภาพนิทรรศการเกี่ยวกับเหมืองแม่เมาะ ติ๊กรับรองได้เลยค่ะ ว่าจะต้องตื่นตาตื่นใจไปกับเทคนิคในการ นำเสนอนะคะ ซึ่งติ๊กเคยเข้าไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นและอยากเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ นอกจากกิจกรรมภายในงานและร้านค้าที่มากมายแล้ว ภายในบริเวณโรงไฟฟ้ายังเป็นแหล่งเรียนรู้เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตให้กับผู้ที่มาเยี่ยมเยียนได้เป็นอย่างดีค่ะ
They speak to me like constellations as we lie here. There's a magic I can't.
แล้วของโรงไฟฟ้าแม่เมาะนี่ผลิตแล้วใช้กี่จังหวัดครับภาคเหนือ
ภาคเหนือนี่ทั้งหมด
ทั้งหมดภาคเหนือใช้จากตัวนี้
ภาคเหนือใช้ไฟฟ้าที่แม่เมาะตั้งแต่นครสวรรค์ขึ้นมาถึงเชียงราย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปอีสาน อีกส่วนหนึ่งสถานีสุดท้ายมีนบุรีหนองจอกตอนนี้เราซื้อประมาณ 5,000 เมกะวัตต์จากลาว และในอนาคตเราคงจะต้องซื้อเพิ่ม ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราจะซื้อจาก ทางคุนหมิง แต่เราที่เราพูดถึงเราเอาโรงไฟฟ้าเป็นตัวตั้ง ที่ผมบอก 35-40 ปีเนี่ยเอาโรงไฟฟ้าเป็นตัวตั้ง คือโรงไฟฟ้าจะหมดอายุปี 78 ช่วยกันประหยัด ไฟนะครับเพื่อเราจะได้ มีไฟใช้นานๆนะครับ
จากการเริ่มสำรวจแหล่งถ่านหินลิกไนต์ในรัชกาลที่ 6 สู่การเริ่มผลิตถ่านหินลิกไนต์จากเหมืองแม่เมาะในรัชกาลที่ 7 ออกจำหน่ายให้แก่โรงงานการรถไฟ โรงปูนซีเมนต์ โรงไฟฟ้าวัดเลียบและอีกมากมาย ซึ่งการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานจากถ่านหิน ทางโรงไฟฟ้าได้ใช้เทคโนโลยีถ่านหินสะอาด ประเภทหลังการเผาไหม้ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกล่าวคือเป็นเทคโนโลยีที่ประกอบไปด้วยเทคโนโลยีดักจับฝุ่นและการกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่มีประสิทธิภาพสูงตลอดจนเฝ้าระวังติดตามด้วยโปรแกรมการควบคุมการเดินเครื่องตามสภาพอากาศจริงซึ่งเป็นระบบที่มีเครื่องวัดคุณภาพอากาศติดตั้งไว้ตามชุมชนโดยรอบถึง 15 จุดและส่งข้อมูลณเวลาจริงมายังห้องควบคุมการเดินเครื่องไฟฟ้าซึ่งจากการตรวจวัดคุณภาพอากาศแม่เมาะที่เป็นอยู่ประจำนั้นพบว่าอากาศมีคุณภาพดีกว่าหลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครเสียอีกค่ะและสำหรับเถ้าลอยที่ได้จากการเผาถ่านหินลิกไนต์นั้นเราสามารถนำมาใช้ในงานด้านก่อสร้างได้เป็นอย่างดีเพราะว่ามีคุณสมบัติในการยึดประสานซึ่งเถ้าลอยเหล่านี้ได้ถูกนำไปใช้ในงานก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่เขื่อนปากมูลจังหวัดอุบลราชธานีเช่นเดียวกันค่ะ
ขอยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับ ห้องที่ทุกท่านยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นศูนย์อำนวยการเดินเครื่องของโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับ มีหน้าที่ดูแลควบคุมการผลิตของโรงไฟฟ้าแม่เมาะเครื่องที่4ถึง7นะครับ ส่วนเครื่องที่8ถึง13 จะมีแพนซุปอีกที่หนึ่งดูแลนะครับผม ส่วนที่ภารกิจที่สำคัญของตรงนี้นะครับ คือดูแลเรื่องคุณภาพอากาศนะครับ รอบๆโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด
อากาศที่บริสุทธิ์ส่งผลให้พืชผักงอกงามดี เราจะเห็นได้จากชุมชนแม่เมาะหลวงที่อยู่บริเวณใกล้กันกับเหมืองถ่านหิน ชาวบ้านประกอบอาชีพปลูกผักปลอดสารพิษ ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำหรับผลผลิตที่ได้ในแต่ละครั้ง ได้ผ่านการประกันคุณภาพในเรื่องของความสะอาด ความสด และปลอดจากสารพิษจากโรงพยาบาล ทั้งนี้เพื่อนำไปจำหน่ายจ่ายแจกให้กับร้านอาหารเพื่อสุขภาพ พร้อมกับขายในตลาดชุมชนที่อำเภอแม่เมาะนี่เองค่ะ ตราบใดที่โลกยังคงพัฒนา มนุษย์ก็ไม่อาจปฏิเสธเทคโนโลยีได้ และด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานถ่านหินสะอาด จึงทำให้มนุษย์ สังคม สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยีสามารถเดินเคียงคู่ไปด้วยกันอย่างยั่งยืน และมีความสุขค่ะ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดกับการแข่งขันสไลเดอร์ บนสนามหญ้าที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ
พอได้รู้รายละเอียดแล้วก็ทำให้เคลียร์ได้เลยครับว่าแม่เมาะนี่อากาศดีมาก
อยากจะฝากให้มาเที่ยวที่แม่เมาะกันนะคะ เพราะว่าแม่เมาะอ่ะมีบรรยากาศโอโซนที่ดีมากๆ แล้วก็เดินทางสะดวก แล้วก็มีที่พักให้เยอะ แล้วก็มีท่องเที่ยวเยอะแยะเลยค่ะ มาเที่ยวแม่เมาะกฟผกันนะคะ
ที่พักสะอาดด้วยนะคะ
ไม่ใช่เป็นแค่เมืองนะคะ ในเมืองยังมีอะไรน่าค้นหาอีกเยอะเลยค่ะ ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ แล้วก็ไม่เคยมาเหมือนกันครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็คิดว่าจะมาต่อไปค่ะ
46 46 46
สี่กระบอก